โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ จังหวัดหนองบัวลำพู ปรัชญาของโรงเรียน พื้นฐานการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิต
โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ตั้งอยู่ที่บ้านดอนหันหมู่ที่สอง ตำบลโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู ปลูกสร้างในเนื้อที่ของตนเอง สร้างตามแบบแปลนของวิศวกร และตรวจสอบแบบโดยขออนุมัติก่อสร้างตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยให้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ โรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ในท้องถิ่นเขตเทศบาลเมืองหนองบัวลำพู สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หกร้อยสามสิบสี่ คน สีประจำโรงเรียน สีขาวแดง สีขาวหมายถึง ความบริสุทธิ์สดใส ความสะอาด ความรู้ที่บริสุทธิ์เปรียบเสมือนเด็ก สีแดงหมายถึง เกียรติยศชื่อเสียง ความกล้าแกร่ง ความแข็งแรงและมีพลัง โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ บริหารงานโดย ท่านด็อกเตอร์ภูเงินบุตรเคน ผู้รับใบอนุญาต และผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์
คณะผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ นายเกรียงศักดิ์บุตรเคน ที่ปรึกษาด้านอาคารสถานที่ นางสาวภัคกุลจันเรือง ที่ปรึกษาด้านหลักสูตรสถานศึกษา รวมถึงภาษาต่างประเทศ ดรชินภัทรจันเรือง ที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศ นายภูเบศบุตรเคน ผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ และผู้ดูแลเรื่องรถรับส่งนักเรียน คณะกรรมการบริหารโรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ ดรอนุพงษ์สมมีชัย ผู้ทรงคุณวุฒิ ดรสุกเกษมภาพินิจผู้ทรงคุณวุฒิ ดรพิสิทธิ์คงพดุงผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนครูโรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ นางสาวณัฐพรนามภัย นางสาวกัญญลักษณ์ช่วยหาน ผู้แทนผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ ดรอนุปกรณ์สมบัติมี
โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์มีอาคารทั้งหมด ห้า อาคาร ได้แก่ อาคารภูบดินทร์หนึ่ง อาคารภูบดินทร์สอง อาคารภูบดินทร์สาม อาคารภัคกุล และอาคารภูเบศร ห้องปฏิบัติการเรียนการสอน ห้องนักวิทยาศาสตร์น้อย ห้องนาฏศิลป์ ห้องภาษาจีน ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักเรียนทุกคน จึงได้จัดให้มีกิจกรรมการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆ เช่น การเอาตัวรอดจากเหตุการณ์คนร้ายบุกเข้ามาในรั้วโรงเรียน การเอาตัวรอดจากภายในรถ การฝึกซ้อมป้องกันและอพยพจากเหตุการณ์อัคคีภัย โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ได้จัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดประโยชน์และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของผู้เรียนได้ โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์
มีการจัดตั้งคลินิกเสมาลักษณ์เพื่อเฝ้าระวังปัญหาพฤติกรรมของนักเรียน ประสานตรวจสอบดูแล ช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์มีการจัดอบรมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี และปฏิบัติตนตามหลักศีลธรรม อีกทั้งยังมีการดำเนินงานการให้คำปรึกษาในสถานศึกษาเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด การดำเนินงานมาตรการเฝ้าระวัง โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ดำเนินงานกล่องแดงสีมาลักษณ์และสีมาลักษณ์ออนไลน์ จัดทำขึ้นเพื่อรับเรื่องยาเสพติดและอบายมุขเพื่อดำเนินกิจกรรมในโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขนักเรียน ผู้ปกครองสามารถดำเนินการร้องเรียนเรื่องปัญหายาเสพติดผ่านช่องทางนี้ได้
ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ได้ผ่านการประเมินรอบที่สี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติระดับดีเยี่ยม ที่หน่วยงานได้รับการประเมินเป็นสถานศึกษาที่มีผลงานโดดเด่น ในการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อสังคมไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ได้รับรางวัลประกันคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์เป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน การจัดการศึกษาสำหรับผู้เรียนคนพิการ ผู้เรียนด้อยโอกาส และผู้เรียนที่มีความจำเป็นพิเศษ ให้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ได้รับรางวัล สถานศึกษาที่สนับสนุนด้านศิลปวัฒนธรรมดีเด่น
โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์ได้เข้าร่วมการอบรมและผ่านการประเมินลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และได้รับเข็มพร้อมผ้าพันคอลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน
โรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์เข้าร่วมโครงการ สื่อสาร สร้างสรรค์ รู้เท่าทันยาบ้า ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับอำเภอและจังหวัด ประเภทมัธยมศึกษาตอนต้น Be Smart Say No to Drug
สวัสดีครับ ผมชื่อโบ๊ท เปิดเรียนมื้อแรกก็มีแนวผมต้องตัดสินใจเลยครับ ไปเบิ่งนะครับว่ามันคืออิหยัง
หรือย่างบ่น้องหรือย่างบ่น้อง
โอ้ครับครับครับอ้ายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเบิ่งกันครับผม คุณบอลมาน้อง โอ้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 ก็ได้ครับขอบคุณครับ
โอ้ย มาพี่มาพี่มาเอาของดีนำอ้าย
มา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  โอ้ยมัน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 คือบ่ล่ะครับอ้าย โอ้ยบ่แล้วครับ มันคือยังบ่ดี ผมแสดงครับ
โอ้ย
ไอ้ครับไอ้ครับ ผมผมยินดีครับ ผมขออยู่น้ำนะครับผม
โอ้ยหามเอ้ยเห็นผู้สาวน่ะมาเยอะงามมึงเปลี่ยนใจนะมึง
การที่คนเฮากล้าปฏิเสธอย่างจริงจัง ก็เฮ็ดให้เขาบ่กล้าเซ้าซี้เฮาอีก How to say no to ยาบ้า เป็นหนึ่งได้โดยบ่พึ่งยาเสพติด
และนี่คือโรงเรียนอนุบาลภูบดินทร์จังหวัดหนองบัวลำพู